เรื่องต่อมายังเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายกัน
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้แค่เกือบเกือบ
อืม
แต่ว่าที่จะพาไปดูอันนี้ที่นครศรีธรรมราชเป็นการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในสำนักงานที่เขาเป็นเขาบอกว่าเป็นสำนักงานกองทุนพัฒนาพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าขนอมที่นครศรีธรรมราช
ค่ะ
จากภาพจะเห็นเลยนะครับว่าคนที่นั่งทำงานอยู่ในสำนักงานทำงานตามปกติและมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วทำร้ายร่างกายกันหลายครั้งมากแต่ไม่มีการต่อสู้เพราะคนที่ถูกทำร้ายไม่ได้ต่อสู้อะไรเลยไปดูภาพกันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเชิญครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าคนที่เดินเข้ามา
ใส่เสื้อสีชมพูอ่ะ
เสื้อสีม่วง อ่านะครับชมพูม่วงนี่แหละส่วนคนที่นั่งอยู่เสื้อสีขาวคือคนที่ถูกถูกทำร้ายคุยกันแค่สองสามคำเท่านั้นครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือปั้งเข้าให้
รัวเลยค่ะ
หลายหมัดมากลุกขึ้นมาต่อว่าต่อขานกันคนในสำนักงานเริ่มตกใจกันแล้วนะครับ
นี่
รอบที่สองเดินเข้ามาต่อว่าและมีการกระชากคอเสื้อทำร้ายร่างกายต่ออีกหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะเดินออกไป เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ดโมงของวันที่ห้าที่ผ่านมานี้เองครับ
ค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในสำนักงานกองทุนพัฒนาพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าขนอมนะคะที่นครศรีธรรมราชแล้วพี่ผู้ชายที่ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวที่ถูกทำร้ายร่างกายชื่อว่าคุณปัดรองเมืองนะคะเป็นผู้จัดการสำนักงานโครงการกองทุนพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าขนอมนะคะเอ๊ะภาพเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นผู้สื่อข่าวก็เลยลงไปสอบถามก็เลยได้ความว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะคุณปัดเนี่ยเขามาแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุแล้วแล้วคนที่ชกเข้าไปเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งที่ตำบลขนอมค่ะตำรวจเองก็เรียกตัวมาสอบปากคำแล้วนะคะคุณปัดคนที่ถูกชกเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างภายในสำนักงานด้วยวงเงินเนี่ยสองล้านกว่านะคะแล้วก็แบ่งงานออกเป็นห้างวดนะคะแล้วงวดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นงวดที่สี่นะคะมันเป็นงานก่อสร้างท่อระบบน้ำเสียซึ่งตัวเองเนี่ยในฐานะที่เป็นคณะกรรมการตรวจรับจ้างเนี่ยตรงนั้นเนี่ยฝาฝาท่อน้ำทิ้งเนี่ยมันเสียมันไม่ตรงสเปคก็เลยเรียกมาแก้ไขค่ะ
อ่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วช่างที่บอกให้ไปแก้งานเนี่ยไปบอกกับผู้ใหญ่บ้านคนนี้ยังไงเพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ยเป็นคนรับเหมาโครงการก่อสร้างด้วยเหมือนกันพอไปบอกหลังจากนั้นไม่นานผู้ใหญ่บ้านคนที่ว่าก็เดินเข้ามาภายในสำนักงานแล้วก็เกิดเหตุขึ้นสรุปก็คือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาเรื่องงานก่อสร้างที่ทางคณะกรรมการตรวจรับเนี่ยดูเหมือนว่าไม่พอใจเพราะไม่เป็นไปตามสัญญาที่บอกกันไว้
ใช่ค่ะเกิดเหตุทำร้ายร่างกายแบบนี้นะคะผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะแล้วหลังจากนี้ก็ต้องดูกันนะคะว่าจะมีการแจ้งข้อหาอะไรกันยังไงต่อไปนะคะ